ส่งสุขภาพดีทั่วไทย ด้วยชุดของขวัญ Lemon Farm ปีใหม่นี้ส่งมอบความรักและความห่วงใย ผ่านชุดของขวัญ 3 Set Box ที่เราตั้งใจคัดสรรอาหาร Organic และอาหารธรรมชาติ Real Food เพื่อเติมเต็มสุขภาพของผู้รับให้คนที่คุณห่วงใย สุขภาพดีมีสุขได้ทุกวันค่ะ ชุด C3 เซตมื้อเช้าสุขภาพดี อร่อยง่ายใน 1 นาทีด้วยเมนู overnight oat หรือ chia pudding ไฟเบอร์สูงอิ่มนาน ด้วยข้าวโอ๊ต chia seed แคนเบอรี่ และน้ำผึ้ง ชุด C2 เซตเติมความสดชื่นยามบ่าย ด้วยชากุหลาบ Organic กินคู่กับขนมมะพร้าว Organic อบกรอบแบบแท่ง หรือมันเบอรี่อบแห้ง ชุด C1 เซตชาดอกไม้ Organic หอมผ่อนคลายไร้คาเฟอีน ฝากผู้ใหญ่หรือเจ้านายที่เคารพ ดูแลสุขภาพได้ 3 สไตล์ ชาคาโมไมล์ช่วยหลับสบาย ชากุหลาบดีต่อหัวใจ ชาเก๊กฮวยแก้ร้อนใน ส่งมอบความสุขและสุขภาพดีได้ทั่วไทย ด้วยชุดของขวัญ Lemon Farm นะคะ